ยาย ยายใจเย็น ผมเอง สติตรงนี้ตอนไหนก็ไม่รู้นะ ยาย ผมปวดท้องมากเลยครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนไส้จะขาด ยังไงยัง สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับ อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ PPFC ครับ ก็วันนี้นะครับ เราเนี่ยจะมาดู คุณยายปอบนะครับ หรือว่ามาเยี่ยมอาการคุณยายปอบนะ ว่าตอนนี้เนี่ยแกไปเป็นยังไงบ้างเป็นถึงไหน นะครับ PFC ก็วันนี้เราก็มาคนเดียวนะ น้องเฟยก็ไม่ได้มาด้วยนะครับ PFC ครับ โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินทางเข้าไปหาคุณยายกันนะ และก่อนอื่นผมก็ต้องขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ PFC ครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมก็จะบอกตรงนี้นะว่าหวายที่ท่านฤาษีได้ปลุกเสกให้ผมเนี่ยมัน มีจำนวนจำกัดแล้วมันใกล้จะหมดแล้วนะครับ PFC ครับท่านไหนที่อยากได้ไปบูชาหรือนะครับ หรือว่าเอาไปทำเป็นตะกรุดนะ ก็นะครับติดต่อมาทางเพจผมได้แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้ ID Line นะ ข้อแม้นะครับมันต้องสั่งน้ำพริกผมนะแล้วผมเนี่ยจะแถมหวายไปให้นะครับ PFC ครับเป็น บูชาไปนะ ก็ถือว่าแบบช่วยๆกันด้วยนะครับ PFC ครับโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะเดินทางเข้าไปด้านในครับ PFC ก็ต้นไม้บริเวณโดยรอบเนี่ยมันค่อนข้างแห้งไปเลยนะ PFC นะเหมือนมันจะขาดน้ำหรือเปล่า บริเวณเนี้ยแห้งเกลี้ยงเฮ้ย ยายปอบหรือเปล่า มันแกนอนพักหรือเปล่า ยาย ขนลุกว่ะ ยาย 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 อ๋อ คราบเลือดอะไรวะ ยาย มันจะเป็นปอบนะเกะทาง ยาย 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 เอ้ย เล็บสิ ยาย เล็บสิครับ เออ เออ เออยายใจเย็นผมเอง เล็บสิ ยาย ยาย FC ครับช่วยผมด้วย ตอนนี้ ยายเหมือนกำลังบิดคอผมนะครับ ยายใจเย็น ผมเอง FC ครับดูครับ ยาย ยายใจเย็น ผมเอง ยาย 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 ยายผมเอง FC ยาย ไปก่อนไปก่อน อ๋อกว่าจะหลุดออกมา ยาย ผมเอง ขนลุกขนลุก ยายใจเย็นก่อน โดนคุณยายบีบคอเมื่อกี้เกือบไม่รอด ได้ยินอะไรบ้าง คุณยายใจเย็นก่อน ใจเย็น ขนลุก เฮ้ย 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 ไป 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 อย่า ผมช่วยเหยื่อ ผมช่วยเหลือยายไว้อยู่นะ ยายจำผมไม่ได้เหรอ ผมไงที่เคยมาช่วยยายอะ ยาย แกทำอะไรวะ ใจเย็นยาย แกทำอะไรไม่รู้ กูเยอะนะ เนี่ยจูนะกูเยอะ จำผมได้แล้วใช่ไหม แต่คุณอาบายอยู่ครูบ้อง จำผมได้แล้วใช่ไหม เหมือนแกจะจำผมได้แล้วนะ ยายจำผมได้แล้วใช่ไหม ยาย ยายจำได้แล้วใช่ไหมครับ ยาย ผมก็ไม่แน่ใจว่าแกเรียกผมมาเนี่ยจะจำผมได้แล้วหรือเปล่า ยาย ยาย ใบ จำผมได้แล้วใช่ไหม ไม่ได้ ยาย เฮ้ย เฮ้ย ยาย ไปเว็บสิ ยาย ยาย ครับช่วยด้วยยายทำร้ายผม ยายปล่อยผม หน้าแน่ ยายจะกัดท้องผม ยายยาย โดนใครไหม ยายยาย ยาย โดนมันบีบตรงท้องอ่ะ มันล่อผมพี่ FC เมื่อกี้ มันพยายามจะทำร้ายร่างกายผมเลย มันแบบ ตั้งสติหน่อยยาย ตั้งสติหน่อย ผมเอง ปวดท้องเลยพี่ FC โดนมันจับตรงท้องเมื่อกี้ อ๋อปวดท้องมากเลยครับพี่ FC อ๋อ ปวดท้อง พี่ FC เมื่อกี้ผมนอนหมดสติไปตอนไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้ยายมาใกล้ผมมากผมลุกไม่ไหวเลยนะ ยาย คือผมจะเอาไก่มาให้ ปวดท้องมากเลยครับพี่ FC ครับไม่มีแรงเลยนะ ยาย ยายผมขอร้องเลยยาย คือผมไม่มีแรงเลยนะครับ นอนหมดสติตรงนี้ตอนไหนก็ไม่รู้นะ ยาย เอ้ย จะบอกไก่มาให้ ยาย ไม่เก็บไป แกไปนั่งกอไผ่ทำไมวะ FC คือผมปวดท้องมากเลยครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนไส้จะขาดยังไงอย่างนั้นเลยอ่ะ อันนี้เหมือนไส้ผมจะขาดเลยนะตอนโดนแกบีบท้องอ่ะ ไม่รู้ว่า เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน ตอนนี้เหมือนไส้จะขาดยังไงไม่รู้อ่ะพี่ FC ครับ ทรมานมากเลยนะ ไม่รู้ว่ายายปอบเนี่ยทำอะไรกับผมไว้ นะตอนนี้แกก็อยู่หลังกอไผ่ตรงนั้นอยู่ ผมบอกแกว่าเดี๋ยวไก่มาให้เหมือนแกจะไปนะ ปวดท้องเหมือนไส้จะขาดพี่ FC ปวดมากๆเลยอ่ะ ไม่เคยปวดขนาดนี้เลยนะ เหมือนข้างในผมโดนอะไรกัดเลยอ่ะ เดินออกไม่ไหวเลยตอนเนี้ย ต้องนั่งสักพักแหละพี่ FC ครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ปวดท้อง ยายปอบทำอะไรกับผมวะ ปวดท้องมากๆเลยครับพี่ FC ไม่รู้ยายปอบทำอะไรกับผมเหมือนกันนะ คือตอนนี้ร่างกายผมแย่มากเลยอะ ปวดท้องไปหมดเลย มันไส้จะขาด ปวดท้องมากๆเลยนะครับ ไม่รู้ตอนนี้ยายปอบอยู่หลังกอไผ่หรือเปล่า เกใจอ่ะ เกเร็ว เฮ้ย ยายมา ลุกไม่ไหวเลย ไปยายเดี๋ยวผมเอาไก่มาให้ อยู่งั้นแหละ อยู่ตรงนั้น อยู่นั้น เดี๋ยวผมเอาไก่มาให้ อย่าเข้ามาหาผม โอเคไหม เดี๋ยวผมเอาไก่มาให้ อย่าทำร้ายร่างกายผมก็พอ เดี๋ยวผมเอาไก่มาให้ยาย โอเคไหม เดี๋ยวผมเอาไก่มาให้ อย่าเข้ามาทำร้ายร่างกายผมก็พอ เหนื่อย เฮ้ย ปวดท้อง เฮ้ย มันแกสะใจเลยนะ เหมือนไม่ใช่ปอบที่ผมเคยเชื่อเลยอะ เหมือนเป็นปอบดำหรือเปล่า ปอบลิ้นดำหรือเปล่า พี่ FC ตอนนั้นเหมือนไส้ผมจะขาดเลยอะ เฮ้ย ผมไปไม่ไหวเลยยาย เหมือนแกไล่นะ แต่ผมลุกไม่ไหวนะครับพี่ FC คือตอนนี้ท้องผมเนี่ย ปวดมากๆ ทรมานมากๆเลยนะครับ ปล่อยออกไป ใจไว้ เฮ้ย เฮ้ย อย่าเข้ามานะยาย ผมลุกยังไม่ไหวเลยนะ แกไปไหนก็ไม่รู้นะครับ แกไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ ผมไม่ทันได้มองเลย ผมไม่ทันได้มองเลยพี่ FC แกไปทางไหนแล้ววะ แกไปทางไหนแล้วก็ไม่รู้นะ คือตอนนี้นะ คือปวดท้องมากๆนะครับ ลุกแทบไม่ไหว ดูดิ ผมต้องทำท้องอย่างนี้ตลอดเวลาเลยอะ เจอปะ ไม่งั้นนะคือมันปวดมากๆนะครับ อ๋อ อ๋อ ปวดท้องมากๆเลยครับ ตอนเนี้ย อ๋อ อ๋อ ค่อยๆคลานออกไปครับพี่ FC พี่ FC ครับ กว่าผมจะออกมาได้เนี่ย มืดตึ๊บเลยนะครับ โอ้ย กว่าจะคลานมาถึง ใกล้ๆหมู่บ้านนะครับ คือผมแย่ไปเลยนะครับ ก็โอเคครับพี่ FC ครับ เดี๋ยวไงผมขออนุญาตเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ส่วนใครที่อยากจะสั่งน้ำพริกผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งนะครับ ID Line หรือว่าแฟนเพจไว้ให้นะครับ ถ้าใครสั่งน้ำพริกผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะแถมหวายท่านฤาษีนะ ที่แกได้ปลุกเสกไว้ให้นะครับ ก็ถือว่าแบ่งๆกันนะครับพี่ FC ตอนนี้เนี่ยเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะ เหลือไม่ยาวแล้วนะครับ ใครที่โชคดีถ้าสั่งน้ำพริกเข้ามาไวกันเนี่ยก็จะได้นะ แต่ถ้าใครช้าเนี่ยก็จะอดได้หวายที่ท่านฤาษีปลุกเสกไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไงพวกผมทั้ง อ๋อ เอาไง ผมเนี่ยขออนุญาตเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ คือตอนนี้ปวดท้องยังไม่หายเลยนะครับพี่ FC